ปัจจัยที่ทำให้การวัดระดับเสียงไม่ได้ผล อุณหภูมิสำหรับหลายๆคนนั้นอาจจะไม่ทราบว่าอุณหภูมิก็มีส่วนที่ส่งผลต่อการวัดระดับของเสียง เพราะเครื่องวัดมาตรฐานระดับเสียงนั้นโดยส่วนมากจะได้รับการออกแบบมาให้ใช้กับอุณหภูมิที่อยู่ในช่วง -7 ถึง 66 องศาเซลเซียส ซึ่งการตรวจวัดเสียงนั้นเราจะทำกันที่อุณหภูมิห้องเป็นสำคัญ ดังนั้นในการนำเครื่องวัดเสียงไปใช้ ก็จำเป็นต้องวัดอุณหภูมิห้องด้วยว่าเหมาะสมกับเครื่องหรือไม่ ความดันอากาศ ความดันอากาศเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการวัดระดับเสียง สำหรับในการวัดระดับเสียง อาจจะต้องมีการปรับค่าความดันอากาศทุกครั้ง เพื่อให้เหมาะสมกับเครื่องวัดระดับเสียงเสมอ ซึ่งโดยทั่วไประดับของพื้นที่ที่จะทำการวัดระดับเสียง จะต้องอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่เกิน 10,000 ฟุต ความชื้น ค่าความชื้นที่มากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อการวัดระดับเสียงได้ โดยความชื้นที่มากนั้นอาจกลั่นตัวกลายมาเป็นหยดน้ำ และเมื่อหยดน้ำไปเกาะที่ไมโครโฟนของเครื่องวัดระดับเสียง จะส่งผลให้การวัดค่าระดับเสียงเกิดการผิดเพี้ยน ไม่ถูกต้องหรือทำให้เกิดเสียงแทรกได้ ลม อุปกรณ์ที่สำคัญในการวัดระดับเสียงนั้นคือไมโครโฟน และแน่นอนว่าเสียงทุกเสียงโดยรอบนั้นย่อมส่งผลต่อไมโครโฟนทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่เสียงลม ซึ่งเสียงลมนั้นจะให้การอ่านค่าสูงกว่าความเป็นจริง ดังนั้นในการวัดระดับเสียงทุกครั้งจึงจำเป็นต้องใช้ไมโครโฟนที่มีคุณภาพ และต้องสวมอุปกรณ์เครื่องป้องกันลมให้กับไมโครโฟนด้วย เพื่อที่การวัดระดับเสียงจะได้แสดงค่าที่ถูกต้อง เสียงจากแหล่งอื่น ในการวัดระดับเสียงนั้นซึ่งต้องการค่าความแม่นยำ เราจึงจำเป็นที่จะต้องป้องกันไม่ให้เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงอื่นแทรกเข้ามา เพราะถ้าหากมีเสียงจากแหล่งกำเนิดอื่นแทรกเข้ามารบกวน ก็จะหมายความว่าในการวัดระดับเสียงครั้งนี้ย่อมไม่มีประสิทธิภาพ